เมื่อคืนเรียกได้ว่าท่วงทันทุกแมตช์ทำใจทุกนัด ไฮไลท์แมนยูที่นี่ที่เดียวครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนครับว่าคอนเทนต์นี้ไม่ได้มีเจตนาจะขยี้หรือทับถมอะไรทั้งสิ้น ผมเป็นแค่อยากมาพูดคุยกันเฉยๆว่าทำไมแมนยูมันถึงจุดนี้ครับ จุดที่ว่าแฟนผีทำใจและชินกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แมนยูแพ้ไบรตัน สี่ศูนย์ ตอนที่ผมดูไฮไลท์ผมขอพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับ ผมเห็นจังหวะแมนยูได้จบเน้นๆแค่สามจังหวะแค่นั้นจริงๆ นาที หกสิบ ที่คาวานี่มง นาที หกสิบเจ็ด ที่บูโน่ยิง และนาที เจ็ดสิบเอ็ด ที่แม็กไกวมงแค่นี้ครับ นอกจากนั้นก็เป็นจังหวะเน้นๆของไบรตันทั้งนั้น ว่าแต่ทำไมกันครับ แฟนผีถึงได้ปลงและคอมเมนต์แบบนี้ ไปพูดคุยกันดีกว่า ท่วงทันทุกแมตช์ทำใจทุกนัด ไฮไลท์แมนยูที่นี่ที่เดียวครับ อย่างแรกที่มันจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ชัดเจนก็คือ ตัวเลขสถิติที่ไม่เคยโกหกใครครับ สามสิบเจ็ด นัดที่แมนยูแข่งในลีกตอนนี้ ชนะ สิบหก เสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด และทำไมผมถึงเอาสถิติมาพูด ก็เพื่อนๆลองดูครับ ซีซั่นนี้แมนยูออกลูกเสมอกับแพ้มากกว่าชนะจริงๆ เพราะถ้าเอานัดที่เสมอกับแพ้มารวมกัน นั่นเท่ากับว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมาถึงตอนนี้แมนยูไม่ชนะมา ยี่สิบเอ็ด นัด หลายคนบอกว่าเอ้ามันก็ปกติ ก็เพราะว่าแมนยูตอนนี้อยู่ที่หก แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าไปเทียบกับมูลค่าทีมทั้งหมดที่ลงทุนกับทีมชุดนี้ มันโคตรไม่คุ้มเลยฮะ ไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านปอนด์เข้าไปแล้ว คำถามก็คือว่า แล้วมันผิดที่ใครกันแน่ นักเตะใช่ไหมที่เป็นคนผิด ถ้าไปถามแฟนบอลส่วนใหญ่ตอนนี้ หลายคนอาจจะบอกครับว่าใช่แล้ว นั่นก็เพราะว่าหลายต่อหลายเกมที่ผ่านมา นักเตะเล่นกันเหมือนไม่มีใจจริงๆครับ แถมมีความผิดพลาดกันบ่อยมาก จนมีวลีฮิตที่ว่าใครมาคุมทีมชุดนี้ก็ไม่รอด เอาจริงๆนะครับ ไอ้เรื่องผิดพลาดหรือนักเตะเล่นไม่ดีเนี่ย ไปดูทีมอื่นทุกทีมมันก็มีกันให้เห็นหมดแหละครับ ไปดูตัวอย่างที่ Chelsea กันครับ ช่วงแรกที่เปิดซีซั่น เกมรับก็ถือได้เป็นทีเด็ดเลยครับ เสียประตูยากมาก แถมยิงประตูได้เยอะด้วย แต่พอมาตอนนี้ ห้า เกมหลัง โดนไป แปด ลูก นี่เลยครับ ทุกคนมันก็มีช่วงเวลาที่แย่กันทั้งนั้น แต่ในความที่เป็นแมนยู สโมสรที่เรียกได้ว่ามีแฟนบอลมากที่สุดในโลกทีมหนึ่ง มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ที่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาแล้ว ยี่สิบ สมัย บวกกับสื่อที่ชอบทำข่าวแมนยูเหลือเกิน มันก็เลยเป็นกระแสกันบ่อยครับ บางทีเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะกลายเป็นมีมไปเลยก็ได้ ก็อย่างว่าครับ ทุกครั้งที่แข่งมันเลยมีความกดดันสูง มันอาจจะเป็นบ่อเกิดแห่งความผิดพลาดของนักเตะแมนยูก็ได้ครับ อันนี้ก็มีส่วน ต่อมาหรือเป็นที่โค้ชกันแน่ ที่ทำให้แมนยูผลงานไม่ดี เพื่อนๆก็น่าจะทราบครับ ว่าตั้งแต่ป๋าเฟอร์กี้แกอำลาแมนยูไปเนี่ย แมนยูก็ไม่สามารถที่จะกลับมายืนจุดเดิมได้ ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นยุคโจเซ่มูรินโญ่ในปี สิบหก สิบเจ็ด ที่พาแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ลีกคัพไปครองได้ หลังจากนั้นแมนยูก็ไม่เคยได้คว้าแชมป์อีกเลยครับ และคำที่ว่าการที่จะมาเป็นโค้ชแมนยูมันไม่ใช่แค่แท็กติก ลองคิดทบทวนมันก็จริงครับ เพราะต้องมีองค์ประกอบสำคัญอย่างอื่นด้วย นั่นคือบารมีต้องถึง ลองดูครับขนาดโจเซ่มูรินโญ่ก่อนที่เขาจะเข้ามาคุมแมนยู เรียกได้ว่าคว้าแชมป์มามากมายเลยครับ ไปทีมไหนก็คว้าแชมป์ไปหมด แถมปีแรกที่มาแมนยูเขาพาแมนยูฟาดไปสองแชมป์เน้นๆ ยังไม่รอดเลยครับ แถมมีปัญหากับนักเตะด้วย นั่นแหละใครที่เข้ามาคุมแมนยู บารมีต้องถึงจริงๆครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดว่าทำไมแฟนแมนยูถึงขั้นต้องทำใจทุกนัด มันเป็นที่นักเตะหรือโค้ชแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันครับเพื่อนๆ มาดูกันที่ปัจจุบันกันบ้าง รังนิกกับทีมชุดนี้ พวกเขาต้องผ่านไปให้ได้ครับ เพราะเหลือเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปหวังอะไรแล้ว ปีหน้าก็อย่างที่ทราบ เอริกเทนฮากจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ และคราวนี้น่าจะได้จัดการกันจริงๆสักที อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดแบบแฟนบอลผีเขาหวังกันเลยนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูคิดแบบนี้ คืออยากเห็นทีมรักของเขาเนี่ยผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ซื้อนักเตะที่เข้าแผนของเทนฮาก ใครไม่เข้าแผนก็ปล่อย ใครที่ดีอยู่แล้วก็อยู่ต่อทีมไปครับ ซีซั่นหน้าไม่ต้องไปหวังถึงแชมป์ครับ ขอแค่ทรงบอลมันดี passion มันได้แค่นั้นก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าได้แชมป์ก็ถือว่ากำไรไปครับ เหมือนที่แฟนผีวัยเก่าก็ได้บอก เริ่มใหม่ไม่มีคำว่าสายสำหรับปีศาจตนนี้ครับ